ไปจะไปไปเที่ยวกันไปจะไปไปด้วยกันได้เวลาต้องทิ้งงานให้รางวัลกับหัวใจเปลี่ยนที่นอนซะบ้างเถอะที่ที่เธอกับฉันไม่เคยไป ใครจะทำให้หุ้นตกใครจะทำให้โลกแตกเรื่องอะไรที่ต้องแบกเก็บใส่ลังเอาไว้ก่อนได้เวลาให้ใจพักได้เวลาต้องไปเป็นเนจร เธอก็มีกระเป๋าและฉันก็มีกระเป๋าจะรอให้คนเขายืมทำไม เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง
ตับแลบเลย อีกนิดเดียว จะสุดแล้ว ใกล้ถึงแล้ว จุดสูงสุดแล้วครับจะถึงจุดสูงสุดแล้วครับ สรุปแล้วเราขึ้นมาถึงจนได้ โอ้เหนื่อย ดูบรรยากาศข้างหลัง โอ้ แค่สามกิโลเมตรแรก ก็จะไม่ไหวแล้ว โรลลิ่งเอาแรงก่อน ช้าๆให้หายเหนื่อยก่อน จุดชมวิวตอนนี้มันเป็นรีสอร์ทหมดแล้ว เข้าไปชมเขาได้ไง
ในเมืองไทยมีหลายแห่งที่ไม่เคยได้เห็นเลยอยากให้ไปให้คุ้นเคยป่าทะเลภูเขาใหญ่จ่ายสตังค์ก็ไม่เยอะจ่ายเท่าไรก็คือในคนไทย เธอก็มีกระเป๋าแต่ฉันก็มีกระเป๋าจะรอให้คนเขายืมทำไม เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเรา